การปฏิเสธผู้โดยสารของแท็กซี่นี่เป็นปัญหาที่พบการร้องเรียนมากที่สุดนะคะ ซึ่งล่าสุดนางสาวมาริกาจิรพันธ์วานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งการให้กรมการขนส่งทางบกจัดทำเป็นสติ๊กเกอร์ QR Code ไปติดบริเวณภายนอกรถตรงประตูรถทั้งสองฝั่งของรถแท็กซี่ เป็นการแก้ปัญหารถแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร คือจะใช้ในกรณีอย่างเช่น ถ้าผู้โดยสารเรียกรถแท็กซี่แล้วถูกปฏิเสธรวมถึงถ้าต้องการร้องเรียนเรื่องอื่นๆนะคะสแกน QR Code ตรงนั้นแล้วก็ร้องเรียนไปที่กรมการขนส่งทางบกได้ทันทีจะมีการลงโทษตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เรื่องของราคาเนี่ยเราไม่ได้แตะเรื่องนี้ แต่ถามบอกว่าการที่จะบอกว่าแก้ปัญหาการปฏิเสธเนี่ยคือเราเนี่ยจะมี QR Code ของแท็กซี่แต่ละคัน ซึ่งสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่า คนขับ รถทะเบียนอะไร ใบอนุญาตเลขที่เท่าไหร่ แล้วมันจะส่งผลไปถึงการร้องเรียน ว่าแท็กซี่คันนี้ไม่รับหรือว่าเช่นเมา แล้วมันก็เป็นการที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารว่าสมมติเขาสแกนปุ๊บเขาอาจจะส่งไปให้เพื่อนหรืออาจจะส่งไปให้ญาติเขาดูว่าเอ้ยวันนี้เขาอยู่บนรถแท็กซี่คันนี้นะ
นอกจากนี้ก็ยังจะยกระดับรถแท็กซี่ด้วย Digital Taxi Meter นะคะ จะเป็นระบบ GPS ที่ติดตั้งในมิเตอร์ เอาไว้เช็คค่าโดยสารกับรอบวิ่งจริง ป้องกันการโกงหรือว่าคิดค่าโดยสารเกินจริง จะช่วยให้ค่าโดยสารเนี่ยสะท้อนกับความเป็นจริงมากที่สุดค่ะ